เขาทำแล้วหนู
ค่ะ
มันบอกว่าไซไนอียิปต์อะไร
ไซนาย
อียิปต์
โอเคก็คือเมืองไซนายเนาะในประเทศอียิปต์นะคะถูกต้องไหม
เอ่อ
อ่ะ ถูกต้องนะทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนบอกว่า where do the Bedouin live ตอนนี้บอกว่าเบดูอินอาศัยกันอยู่ที่ไหนคะ เมื่อกี้ตอบว่าไซนายอียิปต์เนาะ
ไซไน อียิปต์
โอเค โอเคเสร็จแล้วเขาบอกว่า what animal can you see ท่านเห็นสัตว์อะไรบ้าง
อูฐ
อูฐ
Camel
camel โอเค camel นะคะ
Camel
Is their life traditional or lifestyle or modern?
Traditional Magazine
Traditional ค่ะก็คือชีวิตวิถีชีวิตของเขาแบบดั้งเดิมนะคะ life เนาะชีวิตดั้งเดิมก็คือการใช้ชีวิตของเขายังแบบดั้งเดิมอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวโยมอาจารย์ให้เขียนหน้าจอที่เป็น คำตอบนะคะ The Bedouin in this video are from พวกเขามาจากประเทศอะไรนะเมื่อกี้
อียิปต์
อียิปต์นะคะThe
ยิปต์
old man is a Bedouin เขาบอกว่าชาวผู้ชายสวสูงวัยคนนั้นค่ะเป็นชาวเบดูอินเป็นด็อกเตอร์เป็นแพทย์เนาะรักษาคนที่ไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลเองได้นะคะถัดมาค่ะ
Doctor
The children in the video are the old man's เกี่ยวข้องอะไรกัน
เป็น student
Students เขาเป็นนักเรียนนะคะเด็กๆเนาะเป็นนักเรียนค่ะ โอเค ก็ ทีนี้ลงมาข้างล่างเดี๋ยวโยมอาจารย์ให้เขียนหน้าอีกหน้าหนึ่งนะที่ทำแล้วนะคะจะดูสะอาดกว่านี้ The Bedouin lifestyle is not easy ถูกหรือผิดคะเขาบอกว่าชีวิตเป็นยังไง
Yes ยากลำบาก
Easy ไม่ลำฮะ ไม่ง่ายเลยใช่ไหม
ไม่ง่าย
สำหรับเราอะไม่ง่ายเลยแต่สำหรับเขาอาจจะปกติใช่ปะ สองค่ะ Camels are important to the Bedouin lifestyle
ใช่
ใช่ถูก
ถูก
ใช่นะคะ true นะทีนะโอเคสำคัญอูฐสำคัญมากกับชีวิตของชาวเบดูอินนะสามค่ะ The old man's buy medicine from Cairo ซื้อยาจากไคโรเปล่าคะ
No
No no ก็ F เนาะ false นะคะก็คือไม่ได้ซื้อยาแต่ทำยังไงคะ
ทำเอง
ทำเอง สี่ค่ะ The old man has four students มีนักเรียนอยู่สี่คนค่ะ
มี six ไม่ใช่เหรอครับ
มี six ถูกต้องเจ้าค่ะเก่งมากอันนี้ก็ F เนาะเออไม่ใช่สี่นะหกนะ ห้าค่ะ The boys are going to travel 160 kilometers เด็กต้องเดินทางเอง160กิโลค่ะ
F F
F
F
F หรือเปล่าอาจารย์ก็
F
F ว่างไว้ก่อนหกค่ะ The old man is not happy with the boy.
เขามีความสุขหรือเขา
F F
มี
F
มีความ
มีความสุข
ก่อน F ไปก่อน อาจารย์ก็ F ไปก่อนนะ มีไม่มีความสุขแต่ F ใช่ปะแสดงว่าเขามีความสุขใช่ปะ
มีความสุข
เขามีความสุขทีนี้ไปดูเนื้อหากันเลยนี่ค่ะ ไป อาจารย์นำไปนะคะ จากวิดีโอนะ บางท่าน อันนี้สำหรับท่านที่อาจจะตามไม่ทันไม่เป็นไรนะโยมอาจารย์ก็จะชี้ให้